พิกุลทองเนี่ยติดแล้วนะครับมีเซียนพระและประชาชนทั่วไปนะครับทั้งนำพระเครื่องมาจำหน่ายและมาเลือกหาซื้อพระเครื่องกันนะครับหลายๆท่านนะครับนะประกอบอาชีพในการเล่นพระเครื่องนะครับนะนำพระเครื่องนะครับนะที่เลือกไปกันเนี่ยนำไปจำหน่ายนะครับเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับบรรยากาศที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับคึกคักทุกวันนะครับนะเราเปิดกันนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่โดมจอดรถร้านอาหารนะครับติดกับนะฮะสนามพระเครื่องเลยนะครับร้านเจ๊แดงขายข้าวนะครับร้านน้ำนะครับน้าแจ๋วแล้วก็ร้านกาแฟสดนะครับ แล้วก็ทุกๆวันนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย นะครับ เราก็จะมีตลาดต้องชมนะครับนะมีบรรดาชาวบ้านนะครับนำผักสดมาขายนะครับมีอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีร้านขายลอตเตอรี่นะครับนะร้านขายกาแฟโบราณนะครับมีของกินของฝากของที่ระลึกมากมายนะครับมีร้านขายส้มตำนะครับตรงบริเวณนู้นนะครับเลยออกไปก็เป็นร้านน้องแหม่มนะครับติดกับองค์พระพิฆเนศนะครับห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับมีเยอะแยะมากมายห้องน้ำคนพิการห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับ สวัสดีครับในสนามนะครับนะนี่ครับกำลังเก็บเงินนะครับนะนำไปใส่ตู้นะครับบริจาคของทางวัดนะครับ เงินรายได้นะครับสวัสดีครับเงินรายได้นะครับจากการวางแผงพระเครื่องของทุกท่านนะครับนะทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไปนะครับนะจะเข้าพกเข้าหอใครไม่มีนะครับเพราะว่าเราเก็บไปนะครับเพื่อนำไปถวายวัดกันนะครับเพราะว่าเรามีตู้บริจาคของตรงนู้นนะครับพี่อ่ำนะครับช่างตีนะครับโดยเฉพาะผมนะครับนะก็จะรวบรวมนะครับนะไปใส่ตู้บริจาคของทวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าทำความสะอาดห้องน้ำนะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าจะเข้าพกเข้าห่อใครทั้งหมดนะครับ ถึงเวลานะครับเราก็จะไขนะครับแล้วก็นำเงินไปถวายวัดบ้างนะครับนะแล้วก็บางส่วนก็นำมาเป็นค่ากวาดขยะตรงบริเวณนี้นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับของทางวัดนะครับเพราะว่าห้องน้ำเราก็ต้องจ้างคนทำความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเงินรายได้ทั้งหมดนะครับเราก็จะนำมาบริหารนะครับเพื่อ ให้ทุกท่านนะครับนะมาประกอบอาชีพในเรื่องพระเครื่องกันนะครับตรงบริเวณนี้กันนะครับ
ไม่ทายเลยยังเป็นพม่าเหมือนเดิมเลย
อะไรนะพี่
ฮะ
อะไรนะ
พม่าพม่าออกรถ
พม่ามันบอกว่าคนไทยหลอกมัน
เรื่อง
เราบอกหลอกเรื่องอะไรคนไทยนิสัยดีไม่หลอกหรอก
อ่า
มันบอกมันได้ยินคนไทยคุยกันนะ
อ่า
ว่า ส่งรถหมดแล้วไปทายแล้วไปทายแล้ว
อ่า
มันก็อยากเป็นคนไทยมั่ง
ว่าไง
มันก็ไปออกรถมาแล้วก็ส่งบอกส่งจงหมดแล้วนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปโกธาเลยยังเป็นพม่าเหมือนเดิมเลย
เออ
ไม่ได้ไปทาเลย
คิดได้ยังไงอยู่เนี่ยช่างตี เอ๊ะช่างตีไปทำอะไรมาครับหน้าเนี่ย ฮะ
ผมมาเหรอ
เออ
เอาลูกปืนออกจากหน้าครับ
โอ้โหโดนยิงมาหลายนัดเลยดูไม่ตายดูดิเนี่ยโอ้โห
เหนียวครับเหนียว
เหนียวมากเลย
มีสักสองร้อยป่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าเหนียวไม่เหนียว
แน่เหนียวนี่
อันนั้นแน่จะยืมตังค์เราแล้วก็ไม่ใช้เลยเนี่ย
เหนียวหนังไม่มีเหนียวนี่มีบ้าง
เออ นี่ครับแผงพระเครื่องบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์นะครับฝั่งนี้ห้าสิบบาท
ตอนนี้ย้ายฝั่งแล้ว
เออตรงนี้เหลืออะไรครับเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห ฝั่งฝั่งนู้นห้าสิบ
ตอนนี้เปลี่ยนเจ้าแล้ว เสียแจ็คเขาเหมาไปแล้ว
เอาตรงเนี้ย
ครับผม
เฮ้ย
บาทพอ
จริงดิ
จริงจริงจริง
เราก็เหมาทั้งสองกองเลยทีนี้มันหมดอีกหลายวันเลยทีนี้ไม่ได้ขายอีกแล้ว
ใกล้แล้ว ต้องตัดมือตัด
เออตัดมือตัดเท้าออกไป
พอเหอะแค่นี้ก็หัวเข้าเสียแล้วผมเดิน
<laughs>
ว่าแจ็คเดินเช้าเดินไม่ดีเลย
นี่ครับคึกคักทุกวันนะครับที่นี่พี่น้องกันทั้งหมดเลยนะครับวงการพระเครื่องนะครับนะล้อเล่นกันบ้างนะครับสนุกสนานกันไปเราจะได้ไม่เครียดนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมโภชน์ พิกุลทองก็
ไอ้นี่ไม่ใช่พี่น้องผมครับผม
ทำไมครับ
ผมไม่นับครับ
นับไหมไม่นับมันนะ
อะไรไรคุณมาเน็ต
<laughs> แล้ววันนี้นะครับผมโภชน์ พิกุลทองก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับความเป็นไปความเป็นมานะครับของสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับโภชน์ พิกุลทองนะครับในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ